สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นตัวอย่างสำหรับทำแบบฝึกหัดที่ 11 นะคะ เรามาดูตัวอย่างของเรา จงหาพจน์ที่ขาดหายไปของลำดับเรขาคณิตต่อไปนี้ ถ้าเป็นลักษณะตัวนี้ตัวอย่าง 6.1 เขาให้ 3 6 มาแล้วก็เขาให้หาตัวที่หายไป ถ้าเราทราบ 2 พจน์ที่ติดกันพจน์ไหนก็ช่างอาจจะเป็น 2 พจน์นี้ก็ได้ที่ติดกัน เราจะสามารถหา r ได้ทันทีจากหลังส่วนหน้า ใช่ไหมหลังหารหน้า ตรงนี้ก็จะง่ายนะคะแล้วก็จะหาเลยหา r เท่ากับหลังก็คือ 6 หารด้วย 3 6 หาร 3 ได้ 2 อันนี้ a 1 a 2อันนี้ a อะไรคะที่หายไป a อะไรลูก a 3ใช่ไหม a 3เกิดจากอะไร เกิดจาก a 2คูณ r a 2ของเราก็คือ 6 คูณ r ของเราก็คือ 2 6 2 เป็น 12 อันนี้ a 3ได้มาแล้วว่าเป็น 12ต่อไป a ที่อยากทราบก็คือ a 4 a 4เกิดจาก a 3คูณ r ก็คือคูณไปเรื่อยๆ ใช่ไหม a 3ก็คือ 12 คูณ r ก็คือ 2 12 2 เป็น 24 ได้มาแล้ว ต่อไปก็คือ a 5 a 5ก็คือเอา a 4คูณ r a 4ของเราคือ 24 คูณ r คือ 2 24 คูณ 2 เป็น 48 ตรงนี้ ดังนั้น พจน์ที่ขาดหายไป ของลำดับเรขาคณิตนี้คือ 12 24 และ 48 เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันตัวอย่างหน้านะคะ